นี่ครับผม cast jig จากน้องชายผมครับผมใช้ Angel Jig 3 กรัมส่วนเบ็ดทำเองครับผม นี่เต็กเล้งเต็กเล้งเล้งน้อย
เดี๋ยว
ปลาเต็กเล้งครับผมเต็กเล้งครับ
ปล่อยนะ
หรือเรียกกระทุงเหวก็ได้ฮะ ปลด โอเค กลับบ้านกลับบ้าน ฮะ เนี่ยแป๊บนึง กลับบ้าน
ปล่อยดิปล่อย
เตรียมตัวครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ล้างทรายออกจากตัวก่อน
โหยเหี้ยปลาหรือปลาไหล
ไปแล้วอ๋อทิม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 
เอาหัวทิ่มเว้ย
ให้หัวทิมหัวทิมไหวปะน่ะ
จับก่อนดิ เหมือนโดด
ให้มันฟื้นก่อนดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเรามันไปเองอะ ปลาหรือนี่วะเนี่ยปลาหรือว่า
ฟื้นยังฟื้นยัง อ๋อทิมอีกทิมอีกอ้าวอ้าว
อันนี้มันปลาหรือว่าอันนี้วะ อะไรนะสายยางวะ
<laughs>
ดูตัวโอ้ยเหี้ยโดน
ไปละไปไหวไหมเอ่ย
เก็บขึ้นมาปะ อุ้ยหัวทิ่มเลยเก็บขึ้นมาดิ
โอเคเดี๋ยวถนอมปลาก่อน